สวัสดีสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกๆคนนะครับผมแซมจากรถหมดสัญญาเช่านะครับผมสำหรับคลิปนี้แซมจะมาอัปเดต ราคารถที่เพิ่งประกาศมาเมื่อสักครู่นี้เองนะครับก็จะมีสองรุ่นที่แซมจะแนะนำสำหรับคลิปนี้นะซ้ายมือของแซมนะครับตัวนี้นะครับ เป็น รีโว่ Smart Cab เตี้ยเกียร์ออโต้นะครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ส่วนขวามือของแซมคือเจ้าล็อตนี้นะ โตโยต้า Vios หนึ่งจุดห้า ตัว Entry รถปี สองพันยี่สิบ นะครับผมนี่นะ ราคามาแล้วนะครับมาฝั่งนี้ก่อน Vios ตัวนี้นะ เป็นสติกเกอร์นะครับตอนนี้รถลงเล่มน้ำเงินขาวหลายสีนะครับเดี๋ยวแซมลอกสติกเกอร์ให้แล้วก็จะแก้เล่มให้นะ สำหรับล็อตนี้ที่แซมดูนะครับก็จะมีทั้งเป็นล็อตสีขาว กับสีบรอนซ์เงินนะเดี๋ยวแซมมาแนะนำสองคันที่แซมเปิดฝากระโปรงนี้นะ ส่วน Smart Cab ปี ยี่สิบเอ็ด นี้นะครับ ราคาจะอยู่ระหว่าง สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน จนถึง สี่แสน หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะจะแตกต่างกันในส่วนของเลขไมล์แล้วก็ในเรื่องของโครงสร้างอะไรต่างๆนะครับผมถ้ารถสวยๆเกรดสวยๆเนี่ยอยู่ที่ สี่แสนหนึ่งหมื่นสองพัน บาท ติดจองไปแล้วหนึ่งคันนะครับสำหรับเลขไมล์ เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน ไวมากนะครับราคาปุ๊บหวดเลยนะส่วน Vios ยังไม่ติดจองนะ ยังไม่ติดจองนะครับผม Vios ราคา สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ รถเกรดสวยๆนะครับผมแต่ถ้าเกิดเกรดต่ำลงมาอย่างนี้ก็เริ่มต้น สองแสน กลางก็จะมีในเรื่องของพวกมีตำหนิเรื่องเกิดอุบัติเหตุเรื่องโครงสร้างนะครับแต่คันที่แซมเปิดฝานี่ สองคันนี้คือรถเกรดสวยนะครับสองเก้าเก้านะเดี๋ยวพาไปดูมาดู ตัว Smart Cab ตัวนี้ก่อนดีกว่านะครับผม Smart Cab กลุ่มนี้เป็นสีขาวได้หลังคาแคลิบอยเสมอหัวเก๋งนะครับ ทั้งล็อตนะ หน้าหล่อทั้งล็อตนะครับผมนี่นะ ราคาจะแตกต่างกันไปนะครับผมมาเริ่มคันแรกนี้ก่อน เก้าศูนย์เจ็ดเก้า คันนี้เลขไมล์ หนึ่งแสนสามหมื่นสามพัน กิโลเมตรนะครับผมนี่นะ ส่วนเรื่องราคาเดี๋ยวใครสนใจทะเบียนไหนค่อยแคปมาถามแซมอีกทีหนึ่งก็แล้วกันนะครับผม เก้าศูนย์แปดเจ็ด คันนี้เลขไมล์อยู่ สองแสนสองพัน กิโลเมตรนะครับ เก้าศูนย์แปดศูนย์ คันนี้เลขไมล์ หนึ่งแสนเก้าหมื่นแปดพัน กิโลเมตรนะครับ เก้าศูนย์เจ็ดหก คันนี้เลขไมล์ หนึ่งแสนเก้าหมื่นหกพัน กิโลเมตรนะครับ ส่วนคันนี้ไปแล้วครับ ไมล์ เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน ไปคันแรกเลยนะครับ สี่แสนหนึ่งหมื่นสองพัน บาทสำหรับคันนี้นะ ส่วนคันนี้ เก้าศูนย์เจ็ดแปด คันนี้เลขไมล์ หนึ่งแสนสองหมื่นสามพัน นะอย่างคันนี้ก็ราคา สี่แสนหนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับผม แล้วก็จะมีอีกคันนึงจะจอดอยู่ ด้านนี้ไมล์ แปดหมื่น นะ เดี๋ยวพาไปดูเลยดีกว่า เดี๋ยวเราค่อยมาดู Vios นะ เดี๋ยวค่อยพามาดู Vios นะ นี่มาดูคันนี้ไมล์แปดหมื่นว่างอยู่ เก้าศูนย์เจ็ดสี่ เดี๋ยวให้ดูภายในด้วย คันนี้ที่มันจอดตรงนี้ เพราะว่าแบตมันหมดนะครับตัวน้องตรวจเรียบร้อยแล้วราคามาแล้ว สี่แสนหนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะ นี่ นี่นะ เก้าศูนย์เจ็ดสี่ ไมล์แปดหมื่นที่ว่างณตอนนี้คือน้อยที่สุด คือเจ้าคันนี้นะครับ น่ะดูที่แซมบอกไมล์แปดหมื่นกิโลเมตรนะ คันนี้ไมล์แปดหมื่นกิโลเมตรนะ นี่เนี่ยเป็นเกียร์อัตโนมัติเนี่ยนะ มีหัวใจด้วยฟุ้งฟิ้งน่าดูนะ นี่นี่นะ smart cab นะ นี่ smart cab ดูเบาะ cab สวยอยู่เลยนะครับผมมาปียี่สิบหนึ่งนะครับ ปีสองพันยี่สิบหนึ่งนี่ให้ดูสำเนาเอ้ยไม่ใช่สำเนาเบลเลย อาจจะไม่เห็นเนาะนี่นี่นี่สองศูนย์สองหนึ่งนะ นี่นี่ชัดเจนนะครับ พวกเสมอหัวเก่งนี่ลงเล่มให้เรียบร้อยนะ มา อ่าเดี๋ยวดู ลองเปิดฝากระโปรงดูอึ๊บนะดู ฝาเฝอสวยนะครับ นี่ สวยนะ นี่อะไรต่างๆ สวยงามนะฐานแบตเตอรี่ไม่สนิมนะครับ เนี่ยต่างๆสวยนะครับ ตัว L ตัว R นะ สวยๆ นะ สี่แสนหนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะสำหรับตัวนี้นะ ว่างอยู่นะ ก็ไม่รู้ว่าหลังจากที่แซมลงคลิปวิดีโอนี้จะติดหรือเปล่านะ ต้องบอกก่อนนะ ราคาน่าสนใจนะ Smart Cab ปี ยี่สิบเอ็ด ด้วยออโต้นะ น่าสนใจเลย ก็ในส่วนของโซนอื่นๆ แซมจะไม่ได้พาไปดูนะครับ เนื่องจากว่าราคาเดิม แล้วก็ล่าสุดเลย เมื่อเช้ายกล็อตไปทั้งหมด แปดสิบสี่ คันนะครับ ออกในส่วนของพ่อค้าไปแล้วนะ แปดสิบสี่ คัน พวกเตี้ยเกียร์ออโต้รวมถึงแคปไปหมดแล้วมั้งเหมือนกันนะ นี่ Vios นี่แซมคัดมาสองคัน ถามว่ามีไมล์น้อยกว่านี้ไหม มีไมล์หกหมื่น ห้าหมื่นก็มี แต่ว่ามันมีตำหนิเรื่องของโครงสร้างนะ แซมบอกก่อน แซมก็เลยไม่ได้แนะนำนะครับ ณ ตอนนี้แซมขออนุญาตแนะนำเป็นสองคันนี้นะครับ สองสามแปดสี่ คันนี้ไมล์เก้าหมื่นนะ นี่ สองสามแปดสี่ ไมล์เก้าหมื่น คันนี้รถเป็นสีบรอนซ์เงินนะ ดู นี่สวยนะ นี่นะเป็นสีบรอนซ์เงิน โครงสร้างสวย สติกเกอร์อะไรต่างๆสวยนะครับ นี่ดูหัวน็อตก็สวย นี่ด้านละ นี่ หนึ่ง อาร์ นะครับ นี่มามกเนี่ย พอลอกสติกเกอร์มาก็ต้องเป็นสีเงินนะครับ ไล่มาไล่มา เนี่ยแก้มเกิมสวย นี่ สวย นี่ หนึ่ง แอล นะ เห็นไหม หนึ่ง แอล นะ ซอกสวยนะครับ มาเดี๋ยวปิดก่อน อืม อ่า นี่ เนี่ย ยางโยโกฮาม่านะตัวนี้นะครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ยางติดรถมานะครับผม อ่า อ่าดูนี่ คันนี้กุญแจครบด้วยนะกุญแจรีโมทหนึ่งดอกแล้วกุญแจอะไหล่สองดอกเลขไมล์คันนี้ เก้าหมื่นเก้าร้อย นะ เข้าศูนย์ก็อีก หกพัน กิโลนะวิ่งได้เข้าศูนย์อีกหกกิโลเนี่ยดูซอกตะเข็บอะไรต่างๆมันคือสีเงินพอลอกมาคันนี้เป็นสีเงินนะดูแลรักษาง่ายกว่าสีขาวนะครับผมอ่ะสวยๆอึบดึงก่อนลองดึงดู โอ้ยแน่นนี่ สวยงามนะสวยๆ นะครับ มา มาให้ดูเกียร์ออโต้นะครับแล้วก็หน้าจงหน้าจอแบบนี้นะครับ อืม อ่าข้างหลังก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม นี่นะ อ่ะ โหแน่นแน่นมากไอ้ ไอ้อ่าดึงดูนี่นะประมาณนี้นะครับผม มาเดี๋ยวดูด้านท้ายนิดนึง อ่าด้านท้ายนะ นี่เห็นไหม หัวนงหัวน็อตสวย นะครับ รางน้ำตะเข็บสวยงามนะครับ นี่สวยๆนะ เนี่ยสวยๆนะครับ อืม น่าดู นี่เดิมๆแบบนี้นะแบบนี้นี่คือเดิมๆนะ นี่ นะ อ่ะนี่นะประมาณนี้นะครับ อ่ะ รถปี สองพันยี่สิบ นะครับนี่นะ เห็นไหมเห็นไหม December ปี ยี่สิบ นะครับ ตอนนี้ในเล่มมันลงแบบนี้ที่แซมบอก น้ำเงิน น้ำเงินดำหลายสีเดี๋ยวแซมแก้เล่มให้นะยกเลิกให้แล้วเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นสีเทาให้ สองพันยี่สิบ นะครับอาคเนเหมือนเดิมนะครับ ซอกอะไรต่างๆสวยนะนี่นะ อ่ะเดี๋ยวดึงก่อน อ่ะนี่ นี่นะสวยงามนะครับผมนี่นะ เดิมทั้งลำนะครับลอกสติกเกอร์ก็หล่อเลยนะครับแซมดูแล้วไม่ต้องกับไม่ต้องในส่วนของเก็บรายละเอียดชิ้นงานนะครับแค่ลอกสี ส่วนคันนี้เป็นสีขาว นะครับคันนี้สีขาวไมล์เก้า หมื่นหก นะครับสำหรับตัวนี้นะราคาเท่ากันครับ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน เห็นไหม ฝาขาวเห็นไหมเนี่ยฝาขาวนะ ตัวนี้ฝาขาวอ่านี่นะเห็นไหมเหมือนกันนี่เหมือนกันแก้มเกิ้มสติกเกอร์คานไม่เงา เหมือนกันนะครับไล่มา นี่นะครับ สวยๆนะสติกกงสติกเกอร์ครบนะครับผม เนี่ยเห็นไหมมันเป็น สติกเกอร์เนี่ยเราแกะออกนะ อ่าจากหน่วยงานนี้เนาะอย่างที่เห็น นะครับ คันนี้ยางปี ปียี่สิบสองใหม่กว่าปีหนึ่งนะครับ ดูเนี่ยไหม ซอกเซิร์มันเป็นสีขาวพอลอกมาเป็นสีขาวนะตัวนี้เป็นสีขาวนะ นี่ อันนี้ November ปียี่สิบ นะต่ำเดือนอันนั้น December นะครับ เนี่ยลงเล่มเหมือนกันน้ำเงินดำหลายสีปียี่สิบเหมือนกันนะครับนี่ นี่ไม่ไม่ต่างกันแก้มเกิ้มสวยเหมือนกันนะครับ อ่ะ ถ้าสีขาวมันจะมองรอยอาร์คเป็นอาร์คไม่ค่อยชัดเหมือนสีเงินเนาะแต่พอเราเอาเรานิ้วเอานิ้วลูบๆเนี่ยก็จะรู้ว่า มันมีรอยอาร์คอยู่นะครับนี่นะ ดู ภายในเหมือนกันนะครับ นะเดี๋ยวเปิดท้ายให้ดูนิดนึงตัวนี้เปิดท้ายได้เฉพาะด้านในนะ เฉพาะด้านใน อ่ะให้ดูก่อน อืม อืมให้ดู อ่ะอันเนี้ย หัวน็อตก็สวยเหมือนกันเลยนะรางน้ำต่างๆ สวยงามเหมือนกันนะครับ ออกนี่ นะหัวน็อตสวยเหมือนกันนะครับ เอ้ยคันนี้ได้ถาด ถาดท้ายด้วยแจ๋วกว่า อืม อืมเหมือนกันเลยเห็นไหม สีครีมนมแบบนี้เหมือนกันนะเดิมๆแบบนี้นะครับต้องเป็นแบบนี้ นะ มา คันนี้เลขไมล์อ๋อโทษทีครับไมล์เก้าหมื่นสามพันเก้าร้อย เก้าหมื่นสามพันเก้าร้อยนะ เข้าศูนย์ก็อีก วิ่งที่ เก้าหมื่นเจ็ดพัน ก็วิ่งนี่อีกประมาณ สามพัน กิโลเมตรนะนี่สองคันนี้นะ รถ สวยๆสองคันนี้นะ ก็แนะนำเนาะสองเก้าเก้าราคาน่าสนใจมากนะบอกก่อนเลยสองเก้าเก้า เดี๋ยวลอกสติกเกอร์ให้รับรองว่าหล่อปิ๊งแน่นอนนะ ใครอยากได้รูปภาพเพิ่มเติมสองคันนี้ก็ทักมาก็แล้วกัน นะสองสามสี่สองกับ สองสามแปดสี่นะครับผมนี่นะ ส่วน Smart Cab ใครสนใจรีบนะรีบเลย ราคารถเกรดสวยๆ สี่แสนหนึ่งหมื่นสองพัน บาทปียี่สิบเอ็ดหรือปียี่สิบเอ็ดนะ ได้แบบนี้นะก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะสั้นๆมา แจ้งราคาที่เพิ่งประกาศมาเมื่อสักครู่นี้เองนะครับผมก็คลิปนี้แซมฝากไว้สองคันอ่าสองรุ่นนี้ Vios กับ รีโว่ Smart Cab เตี้ยเกียร์ออโต้ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้แซมไปแล้วนะครับทุกคนฝากไว้ด้วยก็แล้วกันไปแล้วสวัสดีครับสวัสดีครับ